พอจำได้ก็บันทึกละ ทางตาหูจมูกลิ้นกายทางรูปรสกลิ่นเสียงแต่ในยุคปัจจุบันเนี่ยมันบันทึกทางโลกมากเกินไปไง อย่างเด็กเนี่ยดีนะเนี่ยพ่อแม่เข้าวัด เขาบันทึกนะ เวลามีปัญหาในอนาคตเนี่ยเด็กพวกนี้ มีประโยชน์ คนโบราณสมัยก่อนเนี่ย เขาไปอยู่วัด ที่หนังสือไปอยู่วัดใช่ไหม ไม่ค่อยมีปัญหา <laughs> ทุกวันนี้ มันอยู่คอนโดนะไม่อยู่วัดนะ <laughs> เพราะนั้นมีประโยชน์นะพูดถึง สิ่งที่เราบันทึกไว้ในอดีตนะจนถึงปัจจุบันยังอยู่นะทุกเรื่องราวเลย <laughs> เราย้อนดูเนี่ยนะชาติปัจจุบันเนี่ยเรามันอยู่เนี่ย ชาติปัจจุบันเนี่ยเราชีวิตเราทำไมเป็นอย่างเนี้ย เพราะมาจากอดีตเนี่ย อดีตคือปัจจุบันเนี่ย แต่การกระทำปัจจุบันเนี่ยคืออนาคต ถ้าเราจะปิดอดีตเนี่ยมันต้องฝึกปัจจุบัน โดยเฉพาะคลื่นของความไม่ดีที่เราทำไว้ ไม่มีใครทำดี 100% ไม่ดี 100% หรอกมันก็มีทั้งดีและไม่ดีนั่นแหละ การเวียนว่ายภพชาติการเวียนว่ายตายเกิด หลวงปู่ท่านถึงให้ฝึกไง ไม่ฝึกไม่ได้นะ ไม่ได้นะ <laughs> เพราะมันเป็นธรรมชาติ การเวียนว่ายตายเกิดมันเป็นธรรมชาติหนีไม่พ้นนะ และ เราเกิดมาเนี่ยพร้อมที่จะตายนะเนี่ย ทุกคนเนี่ย เราจะรู้เราตายเมื่อไหร่เราไม่รู้นะ ถ้าเราไม่ฝึกอะ ดังนั้น มันต้องฝึกอะ มันต้องทำจิตให้อยู่กับพระ อย่าลืมมาคลื่นของพระเนี่ยนะ คลื่นของไตรสรณาคมนะ เยอะมากนะฮะ ในโลกเนี่ยลองคิดดูดิ อย่างคนในที่นี่เนี่ยปรารถนาเป็นพุทธะนะฮะ เขาก็ตั้งจิตอธิษฐาน ปรารถนาเป็นหนอพุทธภูมิหรือพระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งพอเขารู้แล้วเนี่ยเขาก็สร้างบารมีไป คือสร้างความดีไปทีละน้อยละน้อย หลวงพ่อท่านบอกคนเรามันเท่ากัน เวียนว่ายตายเกิดเท่ากันมันติดอะไรไม่ในโลก ให้ติดความดี ไหนๆก็เกิดเกิดตายตายอยู่แล้วท่านบอกให้ฝึกไปด้วย โลกนี้ไม่ใช่ของใครใช่ไหมไม่ใช่ของใคร <laughs> ไม่ต้องไปแย่งกันนะตำแหน่งโลกเนี่ย <laughs> ไม่มีใครอยู่ได้หรอกตายหมดนะ การเวียนว่ายตายเกิด แล้วมันไม่ใช่ของใครแล้ว ไหนๆก็เกิดตายอยู่แล้ว ค่อยๆทำไปด้วยไปเรื่อยๆมันก็ค่อยรู้ไปเรื่อยๆนะว่า สิ่งที่เราบันทึกเนี่ยมันไม่ไปไหน ไม่ได้ไปไหนนะ มันอยู่ที่จิตเราอะ เพราะกรรมทั้งหมดกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมตั้งแต่เด็กเอ้า ทำกรรมไว้มันก็อยู่ตรงนั้นน่ะ จิตเป็นตัวบันทึกแต่ถ้าเรานึกมันมาไหมมา ก็อย่าไปนึกในสิ่งที่ไม่ดีก็นึกในสิ่งที่ดีคือการสวดมนต์ภาวนาเนี่ย ทำให้จิตเรา มีสายใยกับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ จะสังเกตไหม ในศาสตร์หลวงพ่อเนี่ย มันปิดอบายภูมิตั้งแต่กราบพระแล้วรู้ป่ะ ท่านบอกเวลาเองกราบพระเองไม่ต้องไปรีบ เองนั่งพับเพียบเองนั่งคุกเข่าเองก็มองดูภาพที่จะกราบ พระที่จะกราบนั่นแหละ แล้วก็ถวายชีวิตไง พุทธังชีวิตังเมปูเชมิ ถวายชีวิตเลย ธัมมังชีวิตังเมปูเชมิ สังฆังชีวิตังเมปูเชมิ พุทธังวันทับช่วงที่กราบเนี่ย ตาเรามองสบายๆมันก็บันทึกเข้าไปที่ใจเรา มันจะมัวๆหน่อยๆอะ <laughs> ใช่ไหม เรากราบกี่ครั้งก็ได้มันบันทึกทุกครั้งที่เรากราบ เรากราบก่อนนอนตื่นนอนก่อนนอนตื่นนอนหรือไปที่ไหนเราก็กราบ กราบก็กราบแบบปกติอย่างที่ท่านให้กราบเนี่ย ตาให้มองพระ แล้วให้กราบ ดูหรือเปล่า ว่ากราบลักษณะเนี้ย ในอนาคตนะ เรานั่งคุกเข่าปั๊บมองภาพพระเนี่ย ตาเราเห็นรูปนะ จิตเราสัมผัสโดยนามธรรมคือความรู้สึก ที่ในพระ ถ้าเป็นหลวงปู่หลวงปู่ท่านก็จะไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาหรือท่านอาจจะยิ้ม <laughs> รูปท่านไม่ยิ้ม แต่บารมีท่าน เข้าใจไหม สื่อของท่านน่ะบุญของท่านน่ะ สัมผัสโดยจิต จิตสัมผัส